โอ้ยราคาต่างกันหลักพัน เอาอะไรดีอะ P Yamaha P หนึ่งสี่ห้า หรือจะ Roland fp10 ดีอะ อ่า เลือกไม่ถูกละสิ คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง GURU PIANO กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเทียบกันระหว่างเปียโนสองตัวที่ราคาใกล้เคียงกันและเป็นรุ่นเริ่มต้นฟังก์ชันอาจจะไม่ต่างกันมากของแต่ละแบรนด์ อันนี้เรามาดูกันตัวนี้ก่อน Yamaha P หนึ่งสี่ห้า ตัวนี้เรียกว่าเป็นที่นิยม แต่อีกรุ่นหนึ่งที่ก็ไม่อยากจะให้มองข้ามอ่าคือเจ้า Roland fp10 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายดีไซน์ภายนอกกัน เอาเริ่มจาก Yamaha เนาะ พี หนึ่งสี่ห้า ก่อน เจ้าตัวนี้เรียกว่าเหมือนเป็นดาวเด่น ดีไซน์ภายนอกนะค่อนข้างจะกระทัดรัดไม่กินเนื้อที่นะคะก็ภายนอกเนี่ยอันนี้คือเป็นลักษณะเหมือนเป็นสีด้านอ่าก็ดูมีความมินิมอลเพราะว่าคอนเซปต์เขาเนี่ยคือออกแบบมาให้ดูน้อยแต่มากนั่นเอง ดูแบบว่าไม่รกหูรกตา เวลาปิดเปิดเขาจะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้อ่าแล้วก็แล้วก็เป็นเอ่อปุ่ม volume volume ก็จะเป็นใช้ในการใช้นิ้วเลื่อนเอาอ่าเลื่อนเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชัน เวลาเราจะเปลี่ยนเสียงหรือเปลี่ยนโหมดอะไรต่างๆ ในการเล่นเนี่ยเขาให้ใช้วิธีการกดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ และมันจะมีบอกว่าเสียง ตรงไหนเสียงอะไรอยู่ตรงไหนอ่า เขาจะซ่อนอยู่ในริม แต่เขามีชื่อเขียนชัดเจนเลย อันนี้ก็ถือว่าดี แล้วก็มีปุ่มเอ่อ Grand Piano คือปุ่มเดียวกับฟังก์ชันนั่นเอง วิธีการใช้คือสมมติว่าอ่าตอนนี้เราอยู่อ่าอยู่เสียงเสียง E piano อ่า อ่า แล้วเราอยากจะกลับมาเสียงเปียโนแบบไม่ต้องมานั่งกดฟังก์ชันค้างเนี่ยเรากดปุ่มนี้ปุ่ม Grand Piano แค่ครั้งเดียวปุ๊บกลับมาเสียงเดิมเลย อันนี้ถือว่า ใช้งานสะดวกสบาย ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ stand อ่าแต่เราไม่มี stand มาเสียบให้ดูนะตอนนี้อ่ะลักษณะการดีไซน์คือเขาก็ถือว่าอ่าทำเป็น slope ลงไป มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า เวลาเราจะวางโน้ตอย่างเงี้ยอ่ามันจะลงไปในช่องนี้พอดี กันลื่นกันแบบว่าโน้ตอยู่ๆก็เล่นๆอยู่แล้วร่วงลงมาทับมืออะไรอย่างเงี้ยส่วนลำโพงตัวนี้ต้องบอกว่าเขาทำลำโพงมาเยอะมากออกทางนู้นทางนี้ทางนั้นทางนู้น ลำโพงเขาออกด้านหน้าและมีด้านบน ด้านบนจะเป็น เหมือนเป็นรูเป็นเส้นตรงนี้ด้านสองสองด้าน แต่ลำโพงด้านหน้าเขาใหญ่มากต้องบอกก่อนอ่าถัดมาเป็นเรื่องคีย์อ่ะตัวเนี้ยคีย์ค่อนข้างจะหนึบมีพอสมควร อันนี้คือเป็นแบบ hammer action เลย ไล่จากน้ำหนักเบาไปจนถึงน้ำหนักที่มีมากขึ้นไปทางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายหนักกว่า เหมือนเขาต้องการจะจำลองให้เหมือนกับเปียโนจริงให้มากที่สุด แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเสียงให้เลือกใช้ทั้งหมดประมาณ สิบ เสียงอ่ะเราดูตรงนี้ได้เลย เขาจะมีบอกอยู่ตรงมุมนี้อ่าว่ามีเสียงอะไรบ้าง แต่เสียงเขาโอเคนะถึงจะให้มาน้อยอ่ะอ่าแต่ก็ถือว่าพอใช้แน่นอน ถัดมาตรงนี้มีระบุว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมก็จะมีเป็น metronome อ่าสามารถปรับความเร็ว tempo ตรงนี้ได้เลย โดยกดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้แล้วกดที่ metronome ทางนี้ค่ะ และเรามาดูกันว่าช่องด้านหลังเนี่ยของตัวนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากมีช่องอะแดปเตอร์ก่อนเลย แล้วก็มีช่อง phone แต่อันนี้เป็นแจ็คหัวใหญ่นะต้องมีหัวแปลงมา แล้วก็มีช่อง sustain pedal อ่าเป็นแจ็คหัวใหญ่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เจ้าตัวนี้สามารถต่อ pedal สามทางได้อ่าแล้วก็มีเอ่อช่อง ยู เอส บี Type B เอาไว้แบบสมมติเวลาจะต่อเข้าคอมหรือต่อสมาร์ทโฟนได้เลย และนอกจากนี้ของ Yamaha เขาเนี่ยมีแอปเอาไว้ให้เราเล่นได้ สมมุติฟังก์ชันมีเท่านี้แต่ต้องการจะใช้ฟังก์ชันเพิ่ม และปรับจูนปรับแต่งอะไรได้ตามความสะดวกของเราเนี่ย เราสามารถเชื่อมต่อกับแอป Smart Pianist ได้เลย แต่ตัวนี้ยังไม่มีบลูทูธเราต้องมีเอ่อเหมือนเป็นสายอ่าสายเชื่อมต่อ แล้วก็โหลดแอปตัวนี้มาแอป Smart Pianist นะ ซึ่งอันนี้เราเคยเอ่อได้มีคลิปอธิบายหรือรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ทีมงานแปะไว้ให้นะคะ จบไปแล้วนะคะกับเรื่องเอ่อ p-145 คราวนี้เราจะมาต่อกันที่เจ้าตัว Roland fp10 นั่นเอง ดีไซน์ภายนอกตัวนี้ก็จะดูเล็กมีความกระทัดรัดลงมาอีกอ่าซึ่งเหมาะแน่นอนว่าเหมาะกับคนที่ว่าอาจจะแบบมีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่เนื้อที่ในบ้านนั่นเอง ส่วนดีไซน์ภายนอกเนี่ยผิวสัมผัสเป็นแบบด้านเหมือนกัน แล้วก็ฟังก์ชันปุ่มต่างๆ อาจจะแตกต่างกันอ่าตรงนี้เขามีให้แค่สี่ปุ่มเองอ่าเริ่มจากปุ่มแรกอันนี้เป็นปุ่ม power ก็คือปิดเปิดเครื่อง แต่ว่า volume เนี่ย อันนี้อาจจะใช้ได้ไม่สะดวกถ้าเกิดเทียบกับ Yamaha นะ เพราะว่าเวลาจะลดเสียงเพิ่มเสียงต้องใช้ในการกดเอาทีละนิดทีละนิดหรือว่ากดค้างอ่าแล้วก็ต่อมาเป็นปุ่มฟังก์ชันเหมือนกันเลย แล้วก็เป็นปุ่มที่ว่าเอ่อกลับมากดเป็นเสียงเปียโนเหมือนเดิมอ่ะวิธีการใช้เหมือนกันเลย ตรงนี้เขาจะมีบอกว่าเป็นเสียงอะไรใช่ไหมกดค้างไว้อ่ะเปลี่ยนเสียง สมมุติเราอยู่เสียงอื่น อ่า เสียงแพดแล้วเราต้องการจะกลับมาเสียงเปียโน วิธีเดียวกันเลยกับเครื่องตัวเมื่อกี้นะ อ่า อ่า กลับมาเสียงเปียโนเหมือนเดิมแล้วค่ะ ส่วนที่วาง stand โน้ตเนี่ยจะมีช่องอยู่ด้านหน้าตรงนี้ อ่า เป็นร่องอยู่ตรงนี้นะส่วนตัวนี้มีกี่เสียง อันนี้เลือกจากหน้าเครื่องได้เนี่ยมีประมาณ สิบห้า เสียงด้วยกัน อ่า แต่เขาก็จะมีแอป อ่า ชื่อว่า Piano Partners อันนี้เป็นของ Roland นั่นเองก็จะมีให้เลือกอีกประมาณ สามสิบ กว่าเสียงในแอปนั้นนะฮะถัดมาฟังก์ชันตรงนี้ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นเกี่ยวกับพวก tempo อ่ะก็จะมีแบบเป็น metronome หรือเป็น beat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถปรับได้โดยการที่ว่ากดฟังก์ชันไว้ แล้วก็กดเลือกได้เลยตรงนี้ อันนี้อ่าเราจะพูดเรื่องคีย์กันตัวเนี้ยผิวสัมผัสเขาเนี่ยจะเป็นแบบด้านๆ เหมือนคล้ายๆเป็น เอ่อผิวแบบผิวไม้อะอ่า ส่วน feeling ในเวลากดเนี่ยอาจจะแตกต่างกับของ Yamaha นิดนึง ของ Yamaha จะหนึบๆนะก็หนักเหมือนกัน ส่วนตัวเนี้ยของ Roland นะขึ้นชื่อว่าเป็นคีย์เขาหนักอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มเติมมาเวลากดเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมีแบบกึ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 บเป็นสองจังหวะนิดนึงอ่ามันเขาทำเขาตั้งใจจะทำมาให้เลียนแบบเวลาเรากดเนี่ยแล้วเหมือนเป็นกลไกของค้อนที่ว่าใช้ในแกรนด์เปียโนกับ upright นั่นเอง และอีก feeling หนึ่งที่รู้สึกว่าต่างกันนิดนึงอะถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่รู้สึก ก็คือตัวนี้คีย์มันจะคืนตัวช้ากว่าของ Yamaha นิดนึงอ่ะลำโพงตัวนี้มีแค่สองตัวออกด้านล่างอ่ะแต่ด้านหน้าไม่มีนะตัวนี้แล้วก็ด้านบนตรงนี้ไม่มีด้วย อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเขาก็เสียงก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ส่วนช่องต่อด้านหลังของ fp10 เนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์อ่ามีแล้วก็ ยู เอส บี เนี่ยจะมีทั้ง Type B และ Type A มาเลยให้เลือกสองช่อง แล้วก็เอ่อช่อง phone จะเป็นรูเล็กอยู่ด้านหลังแบบใช้เวลาแบบว่าเราอยากจะฟังซ้อมแล้วก็ฟังคนเดียวอย่างเงี้ยได้แต่ว่า มันอาจจะรู้สึกว่าระยงระยางนิดนึงเพราะว่าต้องอ้อมไปเสียบด้านหลังแล้วเวลาเล่นมันอาจจะรบกวนเวลาเล่นนิดนึงเพราะสายมันโดนมืออ่ากับอีกช่องนึงเป็นช่อง sustain pedal ก็จะเป็นแจ็คหัวใหญ่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคร่าวๆเสียงหลักๆจากสองตัวนี้กันว่าเป็นยังไงค่ะ และนั่นก็เป็นเสียงคร่าวๆของสองตัวนี้นะอ่าเอ่อสองตัวนี้เหมาะกับใครจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับคนเริ่มต้นที่จะเรียนเปียโนได้เลย แล้วก็เอ่อสำหรับคนที่อยากจะมีเปียโนแต่มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่เพราะสองตัวนี้เอ่อหน้าตาเนี่ยรูปร่างดีไซน์คล้ายๆกัน แล้วก็มีความแบบกระทัดรัดเขาเรียกเหมือนเป็นทรงแบบ portable piano นิดนึงค่ะก็จะแบบสามารถแบบวางได้โดยที่แบบว่าไม่ได้กินที่ในบ้านเยอะมากเหมือนอย่าง upright หรือ grand piano แบบนั้นค่ะ กับที่สำคัญเลยคือเหมาะกับคนที่อยากได้เปียโนราคาไม่แรงมากหรือรุ่นเริ่มต้น แต่ว่าอยากได้ touching feeling ที่ไม่ต่างกับเปียโนแบบ upright อ่าและพิเศษสำหรับตัว p หนึ่งสี่ห้า นะเขาสามารถอัปเกรดขาตั้งได้อ่าปกติคือจะเป็นขาตั้งตัว X ใช่ไหมแล้วเขามีทางเลือกให้ก็คือมีชุดขาตั้งที่แบบว่าเหมือนเป็นทรง upright เลยแล้วมี paddle สามทางติดตั้งมาให้ด้วยและนั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของสองตัวนี้นะ ถ้าใครอยากจะมาลองเพิ่มเติม สามารถมาลองได้ที่ร้านโทรสายตรงมาได้เลย เดี๋ยวจะมีทีมงานเตรียมเครื่องไว้ให้ ที่สาขานี้นะคะ ราชพฤกษ์ ส่วนร้านเรามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนสุคนธสวัสดิ์อยู่ในโครงการ Happy Hub แถวเอ่อเลียบด่วนรามอินทรานะคะ สามารถเข้าไปชมได้เหมือนกัน ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้าจะเป็นรีวิวตัวไหน เดี๋ยวรอชมกันค่ะ และนั่นก็เป็นเสียงคร่าวๆของสองตัวนี้นะอ่าเอ่อสองตัวนี้เหมาะกับใครจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับคนเริ่มต้นที่จะเรียนเปียโนได้เลย แล้วก็เอ่อสำหรับคนที่อยากจะมีเปียโนแต่มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่เพราะสองตัวนี้เอ่อหน้าตาเนี่ยรูปร่างดีไซน์คล้ายๆกัน แล้วก็มีความแบบกระทัดรัดเขาเรียกเหมือนเป็นทรงแบบ portable piano นิดนึงค่ะก็จะแบบสามารถแบบวางได้โดยที่แบบว่าไม่ได้กินที่ในบ้านเยอะมากเหมือนอย่าง upright หรือ grand piano แบบนั้นค่ะ กับที่สำคัญเลยคือเหมาะกับคนที่อยากได้เปียโนราคาไม่แรงมากหรือรุ่นเริ่มต้น แต่ว่าอยากได้ touching feeling ที่ไม่ต่างกับเปียโนแบบ upright อ่าและพิเศษสำหรับตัว p หนึ่งสี่ห้า นะเขาสามารถอัปเกรดขาตั้งได้อ่าปกติคือจะเป็นขาตั้งตัว X ใช่ไหมแล้วเขามีทางเลือกให้ก็คือมีชุดขาตั้งที่แบบว่าเหมือนเป็นทรง upright เลยแล้วมี paddle สามทางติดตั้งมาให้ด้วย และนั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของสองตัวนี้นะ ถ้าใครอยากจะมาลองเพิ่มเติม สามารถมาลองได้ที่ร้านโทรสายตรงมาได้เลย เดี๋ยวจะมีทีมงานเตรียมเครื่องไว้ให้ ที่สาขานี้นะคะ ราชพฤกษ์ ส่วนร้านเรามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนสุคนธสวัสดิ์อยู่ในโครงการ Happy Hub แถวเลียบด่วนรามอินทรานะคะ สามารถเข้าไปชมได้เหมือนกัน ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อี พี หน้าจะเป็นรีวิวตัวไหน เดี๋ยวรอชมกันค่ะ